เขาเขายุสมเ่านี่มัเดนป็มาตเป้าดุลนอกแล้วไหม่ะโอ้ยจีทอจริงใจวะดาราเต้นอันอันอันนี้แม่ได้เนี่แม่ด้เียเียเนียพ่อด้เียพ่อโอ้ยยังไงโอ้ยกะเขินเนาะกับม่ยูเบเกย่ากอเสียด้วยเนี่ย แม่อนาคตด่าร้อง,งแต้องการอะต้องคิดต้องดต้อาออกไม่อันนี้แคการสแสดงค่ะจ๊ะชเค่ะแม่เมื่อกี้หนูก็ําไปเพื่อการสแสดงทุกคนอย่าไปคิดมากใช่ค่ะหนูเป็นคนรักครอบคัวใช่แล้วไม่มีใครเป็นอะไรเลยแต่ตอนนี้เธอไม่ปกติ ทุกคนแต่เธอไม่นิ่งเลยโปวัยยั่ยมเกิดจากาวเตุ้กขาวะนะมามือไจะ้องสิงใส่เสื้อซะล่ะ